ราคาของมีดเล่มนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่ากี่บาทเพราะเจ้าของเขาไม่ได้แจ้งมาแต่เท่าที่เช็คในเว็บไซต์ Spyderco เองเนี่ยปัจจุบันเองเลิกผลิตไปแล้วแล้วราคาค่อนข้างแพงนะน่าจะประมาณเกือบหมื่นหรือว่าหมื่นต้นๆกลางๆซะด้วยซ้ำนะครับนี่คือ Spyderco Lil Native Plain Black CPM-M4 นะครับตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นใบสีดำนะครับของตัวที่ผมเคยรีวิวไปแล้วในช่องถ้าไม่ลืมจะ insert card pop up เด้งขึ้นมาตรงนี้กดคลิกเข้าไปดูคลิปก่อนหน้านี้ที่เคยรีวิวไปได้เลยนะครับที่ตัวคล้ายๆกันหรือว่ารุ่นที่ใกล้เคียงกันนะครับซึ่งอันนั้นก็จะเป็น CPM-M4 Satin นะครับใบไม่เคลือบสีดำตัวนี้มีรหัสชื่อว่า ซี สอง สาม ศูนย์ จี นะครับก็คือเป็น G สิบ เอ็ม โฟร์ คือรหัสของเหล็กใบมีด P คือ Plain บี เค ก็คือ Black ใบสีดำ Made in ยู เอส เอ นะครับมีดเล่มนี้ผมยืมมาจาก มิสเตอร์ K นะครับขอบคุณ มิสเตอร์ K มากที่ให้เอื้อเฟื้อได้มีมีดมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผมของทุกอย่างมีราคามีค่าเนื่องจากคนให้ค่านะครับเพราะฉะนั้นถ้ารู้สึกว่ามันแพงไปก็แค่ข้ามไม่ต้องซื้อนะครับเราไม่ได้บังคับให้คุณซื้อหรือให้คุณชอบนะครับแล้วก็ผมไม่สามารถทำคอนเทนต์ให้ทุกคนชอบได้เพราะฉะนั้นบางคนที่ใช้ของถูกแล้วมาถมถุยว่าคนซื้อของแพงไม่ฉลาดโง่อะไรอย่างเงี้ยผมขอบอกเลยว่าเป็นการกระทำที่การแสดงออกที่หยาบคายมากๆนะครับผมไม่ชอบเลยแล้วก็ผมขอเชิญออกนะครับไม่ต้อนรับที่นี่ไม่มีไม่มีศัตรูนะครับมีแต่เพื่อนมีแต่มิตรนะครับในนี้ก็จะเป็นเอกสารนะครับแนะนำความเป็นมาตั้งแต่เริ่มต้นของการออกแบบมีดแล้วก็จะเป็นมีดรุ่นปกตินะครับก็คือเป็นลักษณะคือ back lock กับ compression lock ให้เลือกนะครับซึ่ง compression lock เวอร์ชันจะแพงกว่านะครับแล้วก็รุ่นธรรมดาจะใช้ ซี พี เอ็ม เอส สามสิบ วี นะครับ เอส สามสิบ วี ผลิตใบมีดนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นคำแนะนำคำเตือนในการใช้งานซึ่งบอกว่าใบมีดของมีดเล่มนี้นะครับเป็นโลหะที่สามารถจะขึ้นสนิมหรือถูกกัดกร่อนได้ง่ายนะครับเมื่อไม่ได้ใช้งานควรจะหล่อลื่นทำความสะอาดแล้วก็ระมัดระวังไว้ด้วยนะครับผมก็จะเป็นแนะนำการดูแลรักษาส่วนเอกสารอันนี้จะเป็นจดหมายจากผู้ผลิตผู้ออกแบบนะครับถึงบริษัทและผู้ซื้อนะครับซึ่งในนี้ก็จะมีเป็นข้อความบอกว่าเล่มนี้นะครับถูกผลิตแล้วก็ Exclusive ให้กับเว็บไซต์ blade h q dot com ก็คือถ้าจะซื้อก็ต้องซื้อผ่านเว็บไซต์นี้เท่านั้นนะครับแล้วก็ Spyderco จะผลิตมีดอยู่ สอง สไตล์ด้วยกันคืออันแรกคือ Sprint Run นะครับ Spyderco จะผลิตของเขาเองหมดแล้วหมดเลยนะครับจำกัดเวลาจำกัดจำนวนแล้วจะไม่ผลิตสีเดิมเหล็กแบบเดิมซ้ำอีกอันนึงคือ Exclusive ก็คือจะผลิตให้กับร้านเว็บไซต์รวมถึง Business Partner ของเขานะครับก็จะมีจำนวนจำกัดเหมือนกันนะครับไม่ต่างกับ Sprint Run เพียงแต่ว่าเขาจะไม่ทำซ้ำกันสมมติว่า Blade เอช คิว ได้ CPM-M4 นะครับใบไม่เคลือบกับใบเคลือบแล้วก็ด้ามเป็นสีนี้แล้วถ้าเป็นเจ้าอื่นจะเอา เอ็ม โฟร์ เหมือนกันด้ามต้องเปลี่ยนสีหรือถ้าจะเอาด้ามสีนี้เหมือนกันต้องเปลี่ยนเหล็กใบมีดนะครับ เออประมาณนี้นะครับ โอเค มาดูกันเลยนะครับ ส่วนเรื่องโลหะเดี๋ยวผมค่อยมาอธิบายบรรยายให้ฟังอีกทีนึงครับ มีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดขนาดเล็กนะครับ ซึ่งก็ออกแบบมาเป็น everyday carry lightweight นะครับ ก็ไม่ได้ lightweight มากหรอกแต่มันก็ไม่ได้หนักมาก โดยความยาวเมื่อพับอยู่ของเขานะอยู่ที่ประมาณ เก้าเซนติเมตรหรือประมาณ สามจุดห้า สามจุดหก นิ้วนะครับ น้ำหนักของเขาเล่มนี้อยู่ที่ สองจุดห้า ออนซ์ ถ้าตีเป็นกรัมอยู่คือประมาณยี่เออไม่ใช่ สองจุดห้า ออนซ์ ประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสาม กรัมนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเบานะ ถือว่าค่อนข้างเบา แล้วก็โครงสร้างด้ามด้านนอกนะครับ จะผลิตด้วยวัสดุสังเคราะห์ที่เรียกว่า G สิบ ซึ่งเป็นวัสดุที่การออกแบบด้วยการใช้แรงดันอัดนะครับ เจ้าสารประกอบ epoxy resin เข้ากับใยสังเคราะห์นะทำให้เกิดความแน่น แล้วก็ตัวนี้มาเป็นเวอร์ชั่นพิเศษที่เรียกว่า Natural G สิบ หรือว่าเป็น G สิบ ที่ไม่ได้ทำสีไม่ได้ย้อมสีนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นสีใสๆขุ่นๆแบบนี้นะครับ ออกเหลืองๆเขียวๆหน่อยนะครับ บางคนเรียกว่า jade สีเหมือนหยกนะครับ บางคนเรียกว่านูดเรียกอะไรก็ตาม แต่ว่า Official เขาจะเรียกว่า Natural G สิบ ก็คือเป็น G สิบ ที่ไม่ได้เคลือบทำสีหรือว่าย้อมสีอะไรเลยนะครับ ซึ่งก็อาจจะเปื้อนหรือว่าเหลืองในอนาคต แต่ว่าถ้าของสะสมไม่ค่อยได้ใช้งานอยู่แล้ว ยกเว้นว่ามีหลายเล่มนะครับ มีดเล่มนี้มีโครงสร้างด้านในเป็น stainless steel liner นะครับ เจาะ skeletonize คือลดน้ำหนักนะครับ คือส่วนที่ไม่จำเป็นเขาก็เจาะออก แต่ว่ายังคงแข็งแรงและใช้งานได้ดีอยู่ ประกอบกับด้านในนะครับ ก็จะมีการใช้ stand off แล้วก็ใช้ฮาร์ดแวร์ที่มี ซึ่งตัวนี้นะครับ แม้ว่าจะใบสีดำ คลิปสีดำ ฮาร์ดแวร์ด้านนอกสีดำ แต่เขาใช้ liner แล้วก็ตัวโครงสร้างด้านในเป็นสีเงินนะครับ สาเหตุที่ต้องทำแบบนี้เพราะว่ามีดตัวนี้นะครับ มันเป็นด้าม jade หรือว่าเป็น Natural G สิบ อ่ะ มันใสเห็นข้างในนะครับ เห็นแบบ lock bar อะไรอย่างนี้ ถ้าใช้สีดำเนี่ยมันจะโดดนะครับ มันจะทึบแล้วมันจะโดด มันจะน่าเกลียดนะครับเขาก็เลยเลือกใช้สีเงินนะครับข้างในสีแบบไม่ได้เคลือบดำ มันก็เลยทำให้ฮาร์ดแวร์ข้างนอกใบมีดคลิปดำ แต่ว่าตัว liner หรือว่าโครงสร้างด้านในเป็นสีเงินนะครับ ก็คือเป็นเหตุผลจำเป็นนั่นเองนะครับ แต่ถ้าใส่สีดำเนี่ยอาจจะโดดลอยไม่สวยนะครับ เป็น ดำๆด่างๆอยู่ข้างใน ผิวของ G สิบ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนผ้าสังเคราะห์นะครับ เหมือนไนล่อนเป้อะไรเงี้ยก็กันลื่นกันอะไรได้นะครับ คลิปตัวนี้ออกแบบมาเป็น wire clip lightweight นะครับคือเป็นคลิปลวด ซึ่งบางคนมองว่าไม่แข็งแรงนะครับ ไม่แน่นหนาหลุดง่ายจริงๆ แน่นมากแล้วก็ดีมากด้วยนะ เป็นลวดชุบสีดำมานะครับทำ พี วี ดี สีดำมา เป็นแบบ tip up ด้านขวานะครับ สามารถถอดสกรูนี้ย้ายมาเป็นฝั่งซ้ายได้นะครับ ย้ายได้ สองตำแหน่ง นะครับ แล้วก็ตัวจุดหมุนก็เป็น pivot แบบนี้นะครับ เป็น washer ส่วนการกางมีดนะครับ ก็คือใช้มือ จับแบบนี้แล้วก็ใช้นิ้วแจมไปในรูนะครับ แล้วดันใบมีดอ้าออกนะครับ โดยตัวมีดเองก็จะเป็นลักษณะทรง Leaf Shape Spear Point นะครับ ซึ่งจะมีความยาวเฉลี่ยนะครับ รวมๆแล้วอยู่ที่ประมาณ หกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ เมื่อกางออกแล้วนะครับ แล้วก็ใบมีดมีความยาวอยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่ นิ้วนะครับ คมมีดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเก้า นิ้วโดยประมาณ และความกว้างอยู่ที่ หนึ่ง นิ้วโดยประมาณ สันมีดหนา สามจุดแปด มิลลิเมตรนะครับ การจับถือก็ถือว่าทำได้ ประหลาดน่าแปลกใจมาก เพราะว่าแม้ว่ามีดจะมีขนาดมิติตัวที่ค่อนข้างเล็กนะครับ สั้นนะ แต่จับถนัดนะ ผมก็เออ Amazing กับดีไซน์เขามาก ด้วยการออกแบบที่หลังมีดนะครับ โค้งลงนะครับ แล้วก็ด้านหลังล่างนี้มันจะโค้งขึ้น แล้วก็ท้ายมีดก็ลาดนะทำให้เวลาจับอยู่ในมือเนี่ยมันก็เข้าไปในองศาของมือพอดี ไม่ว่าจะเป็นการจับลักษณะนี้อย่างนี้ก็ตามนะครับ ถ้าใครมือใหญ่นิ้วยาวแล้วรู้สึกว่ามันยังไม่ถนัดอีก สามารถจะขยับนิ้วมาด้านหน้า แล้วก็ขยับตัวมือขึ้นมาใกล้ศูนย์กลางของจุดหมุนได้มากขึ้นอีกนะครับทำให้การเหลาออกแรงกดรวมถึงการใช้งานเจาะนะครับ drill แบบนี้มันก็ทำได้สะดวกง่ายขึ้นและเป็นธรรมชาติมากขึ้น สันด้านบนมีดแม้ว่าจะไม่มี jimping ตรงนี้ แต่มี jimping ตรงนี้นิดนึง มี jimping ตรง frame ด้วยนะครับ ก็ทำให้ออกแรงกดแล้วก็ control มีดได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ คลิปเองก็ไม่ได้เป็นปัญหา ตรงนี้ก็ทำออกมาได้ดี แล้วก็ด้านล่างก็มี finger choil ที่เป็นโลหะครึ่งหนึ่งแล้วเป็นด้าม G สิบ ครึ่งหนึ่ง ซึ่งก็ไม่อันตรายไม่บาดมือนะครับ ส่วนทรงมีดนะครับที่ผมบอกไปตะกี้ว่าเรียกว่า leaf shape นะครับ spear point หัวหอกนะครับแหลม จะมีการทำปลายที่ตก แล้วก็คมที่ชี้ขึ้นทำให้สามารถใช้เจาะแทงได้ง่าย รวมถึงการสไลด์ผ่านทำได้ดี เพราะว่า grinding มีดนะครับ การขึ้นคมมีดเป็นแบบ full flat grind ก็คือเป็นแบบเรียบแบนเสมอทำให้การหั่นตัดผ่านทำได้ดีนะครับ แล้วการเจาะก็ทำได้ดี ลดการเสียดทานข้างใบมีด ผิวใบมีดนะครับใช้ กรรมวิธีเรียกว่า DLC หรือว่า Diamond Like Carbon นะครับคาร์บอนที่มีความแข็งคล้ายเพชรนะครับ ซึ่งก็ดีมากๆในการป้องกันการเสียดสีหรือว่าการเกิดริ้วรอยข้างใบมีด ต้านสนิมนิดนึงนะครับ แล้วก็ลดแสงสะท้อนด้วย ไม่ได้ว่ากันสนิมซะทีเดียว ก็ทำได้ดีนะครับดำด้านๆ สวยดีนะครับ ส่วนแหล่งผลิตก็คือ Golden นะครับ เป็นเมือง Golden รัฐโคโลราโดประเทศอเมริกา โลโก้ดีไซน์เป็น Eric Graesser เป็นลูกชายของประธานบริษัทนะครับ แล้วก็โลหะที่ใช้ตัวนี้เป็น CPM-M โฟร์ นะครับ Crucible Powder Metallurgy เอ็ม โฟร์ คือเป็นรหัสนะครับ ซึ่งตัวนี้จัดอยู่ในประเภท High Speed Performance Custom นะครับ Tool Steel นะครับ เป็นโลหะที่ใช้ทำดอกสว่านใบเลื่อยอะไรที่ใช้ความเร็วนะครับ แล้วก็ทนความร้อนสูง จุดเด่นของเขาคือทนการเสียดสีสูง ทนความร้อนนะครับ แล้วก็ เป็นโลหะที่มีความแข็งสูงมากนะครับ มันจะมีวานาเดียมนะครับ แล้วก็จะมี grain ที่ค่อนข้างละเอียดทำให้การเรียงตัวและความแกร่งมีมากนะครับ ตัวนี้แม้ว่าจะมีโครเมียมต่ำนะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้เน้นเรื่องการทานสนิมนะ มัน เน้นเรื่องความแข็งคมนาน แล้วก็เรื่องของการทนความร้อนทนการเสียดสีสูงนะครับ นี่คือ Spyderco Lil Native L I L I L L Lil เนี่ยหรือว่า Lil นะครับ ก็คือมาจากคำว่า little ที่แปลว่าเล็ก native เล็กนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมลองเทียบกับ native ปกติแต่เป็น lightweight version นะครับ ลองเทียบกันดูว่า native นี่ว่าเล็กแล้วนะครับ lil Native ก็เล็กลงไปอีกนะครับ แต่ว่าระบบล็อกตัว lil Native มันจะมีทั้ง back lock แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีทั้ง Compression lock เพียงแต่ว่า Native ตัวพี่เนี่ยไม่มี Compression lock นะครับ ยังไม่มีนะ แต่อนาคตอาจจะมีก็ได้นะ ใครจะรู้เพราะว่าตัวเล็กแค่นี้เขายังทำได้เลยนะครับผม นี่คือ Spyderco Lil Native CPM-M4 นะครับ จาก Blade HQ Exclusive ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ติดตามชมนะ เราเจอกันใหม่episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ HEBI RAIDEN out.